เรามาดูสายพันธุ์ชะอมสายสายพันธุ์นี้นะ เมื่อวานนี้เพิ่งเก็บไป ดูยอด เต็มเลย สายพันธุ์พื้นบ้านนะเพื่อนๆดูยอดมัน ยอดเต็มเลยเนี่ย เอาไปเร็วไป โอ้ออกยอดแตกยอดดีมากเลย เนี่ย ไปดูคนตัดกัน เมื่อวานเพิ่งตัดไปวันนี้ตัดอีกแล้ว
ตัดทุกวัน
ตัดทุกวันเลยโอ้โห
เป็นตังทุกวัน
สาย สายพันธุ์ชะอมนี้ก็ มีส่วนนะคะ เนี่ยที่มันจะแตกยอดดีออกยอดดีแล้วยอดใหญ่ยอดยาวมากเลยโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆนี่ค่ะ
ได้
หน้าแกงเนาะหน้าไปแกง
เนี่ย
แกงใส่หน่อไม้เนี่ยจะไปแกงใส่ขี้เหล็ก
เอาไปเลย
เอาไปใส่แกงขี้เหล็กหน่อย อ่ะ นี่จ้ะ
อืม
ทอดไข่ใส่ชะอมน้ำพริกมะนาวนี่
วันนี้ตัดวันนี้ก็ตัด
เมื่อวานนี้ก็ตัดวันนี้ก็ตัดแล้วมันก็แตกยอดเร็วมากเลยนะเนี่ย
อืม ดูที่นั่นหน่อย
มัน ดูยอดมันสิเพื่อนๆยอดมันเต็มเลย เนี่ยย้อนแสงหน่อยนะเพราะว่าแสงตะวันมัน ส่อง ชะอมงามๆชะอมพันธุ์พื้นบ้านค่ะ สายพันธุ์พื้นบ้าน เช้านี้เรามาดู คนตัดชะอมแต่เช้าเลยพี่จะให้ดูว่าชะอมเนี่ยมันต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ไหน โอ้โห มันเริ่มมันเริ่มออก
ไปเอาถังมา
ออกยอดเต็มเลยเนาะ แล้วถังใหม่เออ
ถังมัน
เนี่ยเพื่อนๆชะอมเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวนะคะแล้วอยู่ได้ ถึง สามสิบสี่สิบ ปีเลยเพียงเราตัด ให้มันต่ำอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกแต่งสาวปีละครั้ง เนี่ยแล้วยอดมันก็จะออกอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเราตัดแบบนี้แล้วนะเราก็จะใส่ปุ๋ย คอกนะคะชะอมเป็นพืชที่ชอบปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่อันนี้เราก็ปลูกมะละกอไว้ ในร่องชะอมเราจะปลูกผสมผสานไปกับชะอม พืชทุกอย่างปลูกด้วยกันได้ค่ะ เราอย่าเน้นปลูกชะอมอย่างเดียวนี่ค่ะเราจะให้ต้นมันต่ำๆนี้เขาเรียกแต่งสาว สวนเราจะตัดถึง ถึงโคนเลย เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ แตกดีแล้วยอดใหญ่ แล้วเราก็จะให้อยู่ ระดับนี้ค่ะเพื่อนๆเราจะให้อยู่ระดับนี้ตลอดเลยพอเราตัดยอดตัดไปแต่งไปตัดไปแต่งไปเนี่ยค่ะตรงนี้ตัดแล้วค่ะเช้านี้ เช้านี้เราตัดแล้ว ย้อนแสงหน่อยนะ เพราะตะวันมันขึ้นตรงนั้นเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลย เพื่อนๆดูชะอมนะคะ ใครสนใจเนาะ ก็กดติดตามพี่ไว้ได้เลย ช่องพี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร จะเน้นสวนชะอมเป็นหลักเลยค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ตัดเลยนะคะ เช้านี้ เป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียว แล้วไม่ต้องดูแลมากมาย แค่เรา ปล่อยน้ำให้เขา สองวันครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกยอดให้เรา เนาะ นี่ค่ะ คนไปเอาถังยังไม่มา มีลูกท้อด้วยนะคะ เราจะปลูกผลไม้ทุกๆอย่างเลยตอนนี้ รวมไหมค่ะชะอม อันนี้ดีมากเลยเพื่อนๆมันมันไม่มีเม็ดนะคะ และน้ำดีดีมาเช้านี้พี่เอาไป อ่ะตำน้ำพริกมะนาวนี่ค่ะ โอ้มาละนายใหญ่เรา อ่า
ถังเปลี่ยนถัง
ถังเขาถังลูกนี้เท่าไหร่ สี่โลเนาะ ถ้าจุๆเราก็ตัดได้สี่โลค่ะ นายใหญ่เราก็กำลังจะไป ตัดยอดชะอมนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจหรืออยาก มีความรู้กันด้านเกษตร คนนี้เขาจะชำนาญมาก
มะละกอปลายต้น
อ่าเดี๋ยวมาปลูกใหม่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราปลูกอีกมะละกอแดดมันร้อนไง
แดดมันร้อนตอนนี้ ดินมันไหม้
ใช่เราต้องลงมะกอไว้ แล้วตรงนี้พี่ว่าเดี๋ยวจะปลูกทุกๆอย่างจะเอาส้มมาปลูกด้วยนะ หน้าบ้านเราปลูกทุเรียนกับเงาะไปละ อันนี้นายใหญ่เราก็กำลังจะไป เก็บยอดนะคะ เอาวันนี้มาให้กำลังใจนายใหญ่ก่อนเดี๋ยวจะต้องเก็บยอดคนเดียว เก็บยอดชะอมคนเดียวนะ เก็บทุกวันเบื่อหรือเปล่า
เบื่อแล้วได้ตังค์ เบื่อแล้วเราได้ตังค์
ไม่เบื่อเลยเนาะเพลินเลยอะเช้ามา เช้ามาได้สตังค์ครับผม ดูวิธีการตัดของเขาค่ะ เห็นไหม
วานี้เท่าไหร่วานี้สิบโล
เมื่อวานนี้ได้สิบโลเลยโอ้โห คนเดียวนะ เก่ง เราก็จะ
หลังบ้านแค่หน้าบ้าน
ใช่แล้วเขาก็จะตัดของเขาทุกวันอย่างเงี้ย ตัดไปแต่งไปของเขาเขาก็จะออก นี่จ้า เอา bye bye ก่อน ชูชะอมเลยนายใหญ่เอา bye bye